สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านแม่ปุ๋ยพาเที่ยวนะคะ วันนี้พามาอยู่ที่ชัยภูมินะคะ แม่ปุ๋ยพามาดูสวนลำไยนะคะ นี่ลำไย
ลำบากเลย แล้วแม่จะพาเดินดูนะคะพาดู
มันลูกยังไม่โตนะคะ ต้นมีอยู่ตรงนี้ 3-4 ต้นเนาะแต่ลูกมันยังไม่โตน่ะเดี๋ยวแม่ปุ๋ยพาเดินดูนะคะ แต่มันดกนะดกมากเลย มันแดดอะเราเพิ่งมาถึงกัน ต้นต่ำๆเอง
ไปยอมไปหนี
ต้นต่ำๆเล็กๆเองนะคะนี่ นู่นทางนู้นก็มี ลูกมันยังเล็กอยู่เลย นี้ก็บางลูกมันก็ใหญ่อยู่นะ แต่ต้นหนาบ้านอะใหญ่อยู่ นี่นะคะ ต้นมันต่ำๆเอง แดดอะ นี่นะคะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ วันนี้แม่ปุ๋ยพาเดินดูแค่นี้นะคะนี่ต้นนี้ยังดกเลย นู่น นี่ดกมากเลยค่ะ แดดไม่มีแล้ว นี่ต้นนี้ต่ำๆเองดูดิ ดูกิ่งนี้ดิแทบหัก กิ่งโน้นก็มีนะ